ให้ลูกค้าทุกและตอนนี้ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ ใครคะ ให้กับใครคะ ให้กับแม็กกรทัศน์รุจิรัตนาวรพันธ์
Let me see you jump. Ladies and gentlemen,
หล่อไหม น่ารักไหม น่ารักมากๆนะคะ แล้วตอนนี้เราจะมาเปิดงานไปพร้อมๆกันในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณกุลธิดาปรารถนาผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณสมพงษ์พรหมพิงค์นะคะ ผู้จัดการกลุ่มสินค้าของห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงใหม่ค่ะ ทุกคนคะเราจะนับถอยหลังเปิดงานไปพร้อมๆกัน ช่วยกันส่งเสียงดังๆนะคะพร้อมไหม พร้อมไหมคะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอบันทึกภาพกันสักครู่หนึ่ง และเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเปิดงานไปพร้อมๆกันเอาละค่ะทุกคนคะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะ5 4 3 2 1ค่ะ โรบินสันเชียงใหม่ Salesation เปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะโรบินสัน Salesation ค่ะพร้อมกับน้องแม็กกรทัศน์และผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะเรียนเชิญบันทึกภาพกันสักครู่หนึ่งค่ะ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณกุลธิดาปรารถนาผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันเชียงใหม่ค่ะและคุณสมพงษ์พรหมพิงค์นะคะน้องแม็กยังอยู่กับเราขอเสียงกรี๊ดให้แม็กหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
ครับ
เจอกันแต่ละครั้งก็หล่อขึ้นทุกวันเลย
อ๋อครับ
ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
ขอบคุณครับโอ้สวยขึ้นเหมือนกันครับ
จริงหรือเปล่าเขินนะ
จริงครับ จริงครับ เอ้ยจริงครับ
จริง
จริงพูด
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยน่าตีจังเลยโอเคทักทายแฟนๆกันหน่อยค่ะ
จริงครับ ครับแซว ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ครับ อ๋อ
อะไรนะ รู้แล้วถามเขานิดนึงว่าชีวิตประจำวันเนี่ยทุกวันเนี่ยโอเคไหม
อ๋อดูดีขึ้นทุกเอ้ยไม่ใช่ครับหมายถึงว่าก็ช่วงนี้ก็สบายดีครับ
แล้วคนข้างกายก็สบายดีไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ อ๋อสบายดีครับสบายดี
อ๋อสบายดีดูแลกันดีเหมือนเดิม
น่า น่ารักขึ้นทุกวันเอ้ยสบายดีทุกวันครับ
อ๋อหมายถึงเรา
คนข้างกาย
อ๋อคนข้างกายเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหพี่แจน
เนี่ยเห็นไหมขนาดมาคนเดียวเหมือนมาสองคนเลยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
พูดถึงนิดนึงว่าวันนี้มาเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างเจอกับแฟนๆ
ครับ ใช่ครับ ครับดีใจทุกครั้งครับตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาเชียงใหม่ครับเพราะว่าชอบเมืองเชียงใหม่มากครับบรรยากาศดีแล้วก็ อาหารอร่อยมากครับ
ชอบแค่เมืองเหรอคะ
อะไรนะครับ
ชอบแค่เมืองเชียงใหม่เหรอคะ
ชอบคนด้วยครับ
อ๋อโอเค
มันถ้า
แล้วชอบช้อปปิ้งด้วยไหม
อ๋อชอบครับ
ชอบใช่ไหมปกติแล้วถ้าสมมติไปช้อปปิ้งอะแม็กชอบแบบช้อปปิ้งโซนไหน
ครับ อ๋อก็ต้องโรบินสันแน่นอนครับ
แล้วเข้าโรบินสันนึกแล้วแบบอุ๊ยอยากได้อะไรอยากได้อะไร
ครับ ผมก็ซื้อพวกของใช้ทั่วไปครับแล้วก็จะมี เสื้อผ้ากระเป๋าแล้วก็จะมีพวกลิปมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ดูปากอบอิ่มนะ
ใช่ครับ
ซื้อให้ตัวเองอย่างเดียวเหรอคะ
อะฮะซื้อให้คนข้างๆด้วยครับซื้อให้คนที่เราอยากให้เขาใช้ด้วย
อ๋อ ว้าวซื้อให้คนที่เรารัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
รักตัวเองมากแล้วก็รักคนรอบข้างด้วย
ต้องแบ่งปันความรักไปด้วยกันครับ
ทำไมต้องตาหวานเยิ้มขนาดนี้ขยับขึ้นมาใกล้ๆนิดนึงให้แฟนๆเดี๋ยวพี่ถอยห่างค่ะลูกหนูจะได้เก็บ
โอ้จริง
moment ได้เต็มที่นะคะ
ครับ
ตรงกลางค่ะแม็กอยู่ตรงกลางค่ะเดี๋ยวพี่ถอยเองค่ะ
อ๋อ นึกว่าคนละมุมเลยอย่างงี้โอเคครับตรงกลางครับ
<laughs> อยู่ตรงกลางให้อันนิดนึงค่ะอยากจะเชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งกับเราหน่อยในวันนี้
ครับ ครับ ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับสมมุติว่าถ้าอยากจะซื้อของอะไรหรือว่าอยากช้อปปิ้งนะครับนึกถึงนี่เลยฮะที่โรบินสันนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายสินค้ามากมายเลยนะครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆโอ้โหตลอดทั้งปีเลยครับบอกเลยว่าอยากช้อปปิ้งมาที่โรบินสันครับทุกสาขาด้วย
โอ้โห ใช่ค่ะโอเค
มีหลายสาขา ครับ
แม็กยังอยู่กับเราใช่ไหมคะ
อ๋ออยู่ครับจะอย่าเพิ่งไล่ผมสิ
ยังไม่ไปไหนนะ อ๋อไม
ผมอยู่นี่แหละอยู่กั่บทุกคนทุกคนก็จะไม่ไปไหนใช่ไหมครับ
ยังไม่ไปไหน ยังไม่ไปไหนเนาะแต่เมื่อกี้น้องเดินมาแล้วแบบเหมือนน้องเหนื่อยว่าจะให้น้องไปพักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ครับ
ได้เหอะได้เหอะแล้วเดี๋
ได้
ยวน้องมาอีกรอบหนึ่งโอเคไหม
ได้อ่ะได้ครับ ยังไงก็ได้ครับ
จะพักหรือเปล่าพักเหอะ
พักได้ครับ
เนาะอ๋อโอเค <laughs> น้องเริ่มเก่งโอเคบอกแฟนๆหน่อยอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวมาเจอกัน
ครับ เดี๋ยวมาครับแป๊บเดียว ขอบคุณครับ
โอเคขอเสียงให้แม็กหน่อยค่ะ
แป๊บเดียว ขอบคุณครับ
ให้น้องไปพักกันแป๊บหนึ่ง
เย้สวัสดีครับ
และช่วงเวลาที่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแม็กกรทัศน์ค่ะ โอ้ น้ำผึ้งมะนาวหน่อยไหมคะ <laughs> น้ำผึ้งมะนาวสักแก้วไหมคะโอเคค่ะอ่ะ ขอดู number ที่อยู่ในมือหน่อยเพราะรางวัลที่เราจะประกอบต่อจากนี้ประกาศต่อจากนี้คือโรบินสัน Salesation ส่วนลด 50% ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 41 62 70 73 81 และ 100 มาเลย ที่ลุกขึ้นนี่คือลุกมาถ่ายรูปหรือว่าลุกขึ้นมารับรางวัลคะ หมายเลข 41 เชิญค่ะโชว์หมายเลขมาเลยขึ้นบนเวทีเลยค่ะหมายเลข 62 เชิญค่ะหมายเลข 70 หมายเลข 73 หมายเลข 81 และหมายเลข 100ค่ะโอ้โหขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ วู้วู้ วู้วู้ ไหนหมายเลขของใครยังเหลือในมือขอดูหน่อย ด้านหลังด้านหลังเหลือเลขอะไรอะลูก เหลือเลขอะไรคะอีกคนเหลือเลขอะไรคะเหลือคนเดียวเหรอ มีอีกไหมมีอีกไหมใครยังเหลือหมายเลขในมือ ที่เหลืออยู่อ่ะที่เหลืออยู่ได้ 20% กับ100แล้วไม่ลุกไปรับหรือเปล่า เอาอะไรนะอะไรนะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับคูปองโรบินสัน Salesation ส่วนลด 90% ได้แก่หมายเลข 6 ค่ะหมายเลข146ค่ะ วู้ วู้ หมายเลข6และหมายเลข146วู้ 90% ลดได้สูงสุดถึง 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านค่ะ เอาละ เอาละและตอนนี้นะคะน้องแม็กบอกว่า น้องแม็กและ GM ของเราจะพาผู้โชคดี จะพาผู้โชคดีไปช็อปกันเลย ได้คูปองแล้วไง ทุกคนรออยู่ตรงนี้นะหรือจะลุกไปช็อปก็ได้แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งความสนุกยังรออยู่บนเวที แม็กคะ GM คะพาลูกค้าผู้โชคดีไปช็อปตรงไหนดี ไปเลยค่ะไปเลยเชิญเลยค่ะ GM ค่ะเชิญเลยค่ะมาค่ะไปค่ะลูก คุณแม่ของน้องด้วยนะคะคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ คุณแม่ของน้องด้วยนะ
แม่อยู่ไหนครับมาใครครับ
เดี๋ยวพาลูกค้าไปช็อปกันแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวกลับมาอย่าเพิ่งไปไหนความสนุกช่วงท้ายฟินเวอร์ ตอนนี้พาไปช็อปก่อน ไปช็อปอะไรดีนะ ถามน้องแม็กดีกว่าน้องแม็กคะเราทำงานปี 2023 ผ่านมาละครึ่งปีรู้สึกอยากจะมอบของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้าง ถามน้องแม็ก
ใช้ไมค์เลยใช่ไหมครับ
ถามน้องแม็กกันบ้างดีกว่ามอบของขวัญให้ตัวเองมอบของขวัญให้ตัวเองอยากได้เป็นประเภทไหน
ครับ อะไรนะครับ
อยากได้เป็นประเภทไหน
อ่า ถ้ามาถึงตรงนี้ก็นาฬิกาครับผม
มาถึงตรงนี้ก็คือแบบเป็นประเภทของนาฬิกาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคถ้าพูดถึงนาฬิกาแล้วเนี่ย ลดเยอะๆราคาแบบคุ้มๆนะ ลด 90% เหลือเท่าไหร่เองอะเหลือกี่ร้อย ราคาเต็มคือ
จากเท่าไหร่
9,000 ราคาเต็ม
9,000 ลด
9,000 ลด 90% ค่ะใครคิดเลขเร็วคะ
90% เหลือ
เหลือ 900ไหม
1,100
เหลือเท่าไหร่นะ 1,000 กว่าบาท
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
น่าจะถูกนะครับ
ประมาณ นั้นพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ได้นาฬิกามูลค่าเกือบหมื่นเลยนะเกือบหมื่นเลยนะ
ครับ อ่า
ลูกค้าคะสนใจไหมคะอยากได้นาฬิกาเหรอลูกอยากได้นาฬิกาไหมครับ
มีนาฬิกายังครับ
ให้พี่แม็กเลือกให้ ได้ไหมอยากได้ไหม ลองใส่ไหมลองใส่เอาไม่เอา
อยากได้
ไปเอาเลโก้เหรอลูกเลโก้ชั้น4นะ <laughs> โอเคถ้าให้แม็กลองแนะนำลูกค้าหลายๆท่านที่ในวันนี้มาช็อปกัน
ครับ
วันนี้แนะนำคุณแม่เป็นเครื่องสำอางดีไหม
อ๋อ ได้ครับอยากช็อปอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ยังไม่รู้เลย
ไปดูเดี๋ยวพาไปดูเครื่องสำอางโอเค
งั้นไปดูเครื่องสำอางไหมครับได้ครับ ไป
มาในโซนเครื่องสำอางดีกว่า
ครับ
คุณแม่คะทางนี้เลยค่ะ ผู้โชคดีอีกหนึ่งท่าน
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้อะไรไหม
อ๋อพี่แม็กอยากซื้ออะไรให้เหรอครับ
โอ้ยเป็นคำถามที่ดีนะพี่แม็กอยากซื้ออะไรให้เดี๋ยวหนูจ่ายเองอย่างเงี้ยเหรอลูกเลิศมากเลิศมาก
อ๋อ อ่าหม้อหุงข้าวไหมครับ
ซื้อหม้อหุงข้าวให้น้องไปเป็นแม่ศรีเรือนเหรอคะ
ทำอาหารอร่อยไหมครับ ที่สุดอร่อยที่สุด
งั้นดูเลยไหมงั้นดูหม้อหุงข้าวเลยไหม
อร่อยที่สุดอร่อย ไปทางไหนครับอ๋อไปนี้ครับ
ดูไหมคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โห
อ่า ครับ
ชอบดื่มกาแฟไหม
อ๋อส่วนตัว Max ดื่มกาแฟดำตลอดครับดื่มทุกวันเลย
ดื่มกาแฟดำตลอด
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้หญิงชอบดื่มกาแฟไหมคะ แต่แม็กชอบนะ ชอบชอบเลยพอแม็กชอบกินกาแฟปุ๊บชอบเลย
ไม่ถึงชอบ ชอบดื่มกาแฟหรือชอบแม็กนะครับ ชอบน้องนัทค่ะ อ๋อ
ทำอาหารบ่อยๆดูหม้อหุงข้าวเนี่ยฝั่งนี้เลยค่ะฝั่งนี้เลยนะคะ
ครับ หม้อ มาฮะ
นี่เป็นหม้อทอด
ครับ
ปกติ
ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วย
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ใช่
รักสุขภาพปกติเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รักแม็กก็ต้องรักสุขภาพด้วยนะครับ
รักแม็กต้องรักสุขภาพด้วย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ครับ
ขอขยายแป๊บหนึ่งนะน้องแม็กนะ
โอเค
รักสุขภาพไม่ได้เพราะรักแม็กไปหมดแล้วเหรอคะลูกโอ้โห เหมาเลยค่ะทั้งหม้อทอดและหม้อหุงข้าว
ครับ
โอเคไหม
ลุยเลยครับ
ลุยเลยน้องลุยเลยถ้าน้องแม็กเลือกให้เป็นหม้อหุงข้าวหรือหม้อทอดดี
อุ้ย หม้อทอดก็ดีนะครับ หม้อทอดไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยซื้อเลย
ซื้อเลยนะคะเอาเลยไหมคะ
ดี
เอาเลย โอเคเอาเลยหม้อนี้เลยเหรอคะ
เอาจริงเหรอ
ลด 90% เหลือเท่าไหร่คะ
ครับ
รุ่นนี้หม้อทอดฟิลิปแบบ full option เลยแบบ full option เลยลด 90% เหลือ300จริงเหรอ อ๋อ แต่อยากจะให้ซื้อถึงแบบ
ไม่แน่ใจครับ
12,000 อ่ะเพราะมันลดไปเลย10,000ดูที่แพงกว่านี้ไหม ปะไปดูที่แพงกว่านี้ตรงไหนดี
อ่าตามแม็กได้เลยครับ
เครื่องสำอาง
ได้ครับ
อ่ะเราไปดูเครื่องสำอางกัน ต้องถาม GM คนสวยนะ
ให้แม็ก ให้แม็กลองแต่งให้ได้นะครับ
ให้แม็กลองแต่งให้ได้ด้วยหรอ
<laughs> อาจจะออกมาไม่เท่ากันซ้ายขวานะครับ
ได้ไหม อ๋อโอเคไม่เป็นไรถ้าหน้าพี่ไม่เท่ากันเนี่ยพี่อภัยให้ได้แต่ถ้าลูกค้าหน้าไม่เท่ากันนี่ต้องถามอีกทีนะ <laughs> โอเค
ครับ ครับ ครับผม
ทางด้านนี้เลยค่ะทางด้านนี้เลยค่ะอ๋อทางด้านนี้ทางด้านนี้ด้านหน้าสวยๆเนาะ
ครับ
โอเคอะทางด้านนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งถ้าเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวปกติเราใช้ประเภทไหน
ครับ อ๋อใช้ น้ำตบก่อนครับ
ใช้น้ำตบก่อนใช้เซรั่ม
ใช้เซรั่มใช้ สกินแคร์หมดเลยครับเครื่อง
ค่ะ
ครีมกันแดดบำรุงผิวมอยเจอไรเซอร์ทุกอย่างครับ
ครีมกันแดด คือใช้ครบขั้นตอนเลยเพ่ราะฉะนั้นถ้าซื้อครบขั้นตอน
ใช
12,000 ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนฮะแต่ว่าเรามีส่วนลดให้ก็จะเหลือแค่
<laughs>
น่าจะ พันเกือบเกือบ2,000
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะโอเค
ใช่ ใช่ใช่ครับคุ้มมากๆครับ
น้องแม็กบอกว่า full option เริ่มตั้งแต่น้ำตบสกินแคร์บำรุงผิวไปจนถึงกันแดดเลยค่ะเหมาเลยไหมคะ
อ๋อนี่ ครับ ครับ เหมาเลยไหมครับ
โอเค
อ่า รักซีรีส์ด้วยครับ
อ่ะ น้องแม็กแนะนำการช้อปปิ้งพอหอมปากหอมคอ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้แม็กบอกว่าแม็กไม่ได้มาแค่นี้
อ๋อครับ
ยังไงดี
อ๋อ
ยังมีความสุขและความฟินมามอบให้กับคุณลูกค้าโรบินสันเชียงใหม่กันต่อ
อยากให้แม็กทำอะไรก็บอกได้เลยครับ
จริงหรือเปล่าอันนี้พูดเองนะ
ครับ
ขออนุญาตนัดหรือยัง
ไม่ทุกอย่างแล้วกันครับ
อ๋อโอเคไม่ทุกอย่างนะ เอาเป็นว่าทุกความสุขที่น้องแม็กจะส่งมอบให้กับทุกท่านบนเวที นับจากนี้ขยับมาใกล้ๆหน่อยค่ะ ขยับมาใกล้ๆหน่อย เว้นตรงกลางไว้นิดนึงให้พี่ตากล้องได้บันทึกภาพนะคะ เอาล่ะแม็กพร้อมไหมครับ
อะไรนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วนะ
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังให้กับเพลงเพราะๆจากน้องแม็กกรทัศน์ค่ะ
ช่วยกันร้องด้วยนะ เพลง อย่าแซวสิ อย่าแซวครับ มันดีใช่ไหม อะไรที่เป็นฉัน ช่างดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่างเธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอยังรับฉันคนนี้ได้ไหมใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม Yeah. น่ารักที่สุด ยัง อย่าแซว รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอยังรักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอจะรักฉันคนนี้ได้ไหมใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ได้ไหม
ฮู้ ฮู้ รักไหม รักไหม ฮู้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ฟินไม่ฟิน เอาอีกไหม
โอเค แถมให้เพลง
แต่ว่าน้องเตรียมมาเพลงเดียวอ่ะ <laughs> มาพูดคุยกันหน่อยค่ะมาพูดคุยกันหน่อยนะคะในช่วงท้ายนี้ก่อนที่น้องจะกลับไปปฏิบัติภารกิจปกตินะคะวันนี้แวบมาทักทายแฟนๆชาวเชียงใหม่อยากจะให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ เหมือนเดิมครับดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ แล้วก็ใกล้ถ่ายทำใกล้จบแล้วนะครับแล้วก็ Two Worlds ครับแล้วก็ ติดตามผลงานต่างๆได้จากทางค่ายนะครับผมจาก ทางโซเชียลมีเดียครับของทั้งทาง Max แล้วก็ทาง Domundi TV มันดีเวิร์คครับ
โอเคค่ะยอดเยี่ยมมากๆ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช้อปปิ้งที่โรบินสัน ครับผม ลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
อันนี้แหละ เนาะ
ทุกสาขาด้วย
ทุกสาขาเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ดีไหมกิจกรรมแบบนี้ดีไหมดีสุดๆถ้าเราเป็นนักช็อปแบบนี้เราชอบแบบนี้ไหม
ครับ ใช่ ดีสุดๆครับ ใช่ฮะ ปกติเวลาช็อปเนี่ยเราก็จะหาช่วงเวลาที่สมมติถ้ามันไม่ใช่สิ่งของที่เราต้องรีบขนาดนั้นนะฮะเราก็จะรอช่วงเวลาที่เป็นมีส่วนลดมีโปรโมชั่นต่างๆครับ
ค่ะ สุดยอดเลย
ก็จะคุ้มที่สุดครับผมใช่
แสดงว่าเป็นนักช็อปตัวยง
ก็คุ้มที่สุดครับ
คุ้มที่สุดโอเค
ต้องโรบินสันนะครับ
มีเทคนิคแนะนำไหม
อะไรนะครับ
ในการช็อป
เทคนิคแนะนำคือซื้อไปก่อนครับใช้ไม่ใช้เดี๋ยวว่ากันครับ
Love เลย love เลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหสุดยอดขนาดนี้
ย้อนแย้ง ครับเหมือนตัวเองย้อนแย้งกับคำพูดตัวเอง ครับผม
<laughs> ส่งยิ้มให้กล้องแต่ละกล้องหน่อยส่งยิ้มหน่อย
ครับ
ส่งสายตาส่งสายตาส่งอย่างอื่นได้ส่งอย่างอื่นได้ได
ส่ง อย่างอื่นด้วยได้ไหมครับ ส่งความรักให้ได้ไหมครับ
้
เตรียมรับแรงกระแทกนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยอ่ะ
น่าจะไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่เนาะโอเคอ่ะในช่วงท้ายนี้เราขอเสียงกรี๊ดดังให้กับแม็กกรทัศน์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โรบินสัน Salesation ของเรายังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญทีมงานขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องแม็กกันด้วย ก่อนที่จะจากลากันไปในช่วงนี้ เชิญทีมงานของโรบินสันเชียงใหม่นำโดยท่าน GM ค่ะเชิญเลยค่ะ พี่ๆทีมงานของโรบินสันเชียงใหม่เชิญทุกท่านเลยนะคะ โอ้โห ออร่า GM ของเราก็ไม่แพ้ดาราเลยนะคะ วันนี้สวยงามมากๆ ทีมงานค่ะ เชิญเลยค่ะ พี่สมพงษ์พงพิงค่ะ พี่กระต่ายน้อยค่ะ ทีมงานของฝ่าย marketing นะคะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญทั้งทีมเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ทีมงานของพี่ๆโรบินสันเชียงใหม่ คือเบื้องหลังของการช็อปสุดมันของความสุขในวันนี้ต้องยกให้โรบินสันเชียงใหม่นึกถึงการช็อปนึกถึง
โรบินสัน
เยี่ยมมากขนาดถ่ายรูปยังคว้าไมค์ขึ้นมาพูดนะขายของเก่งเหมือนกันนะคนนี้ ยิ้มหวานค่ะ รับหัวใจหน่อยแม็กส่งหัวใจให้เดี๋ยวรับด้วยนะ โอเคขอ mini heart อีกทีหนึ่ง
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเคค่ะขอบคุณทีมงานโรบินสันทุกท่านขอบพระคุณท่าน GM คนสวยนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรารวมพลกันหน่อยดีไหม
ครับ นี่
มาขยับมาใกล้ๆเลยค่ะขยับมาใกล้ๆเลย ขยับมาใกล้ๆเลย ช่วงเวลาแห่งความฟินตรงนี้ยกให้คุณเก็บเกี่ยว moment ที่น่ารักน่า love กับศิลปินในดวงใจกันต่อเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องไปซับหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาพูดคุยกับน้องๆนะคะขอเสียงกรี๊ดให้แม็กอีกทีนึ
ได้ครับ
ง